สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง GIANT HUNTER นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม Call of Duty อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผลตอบรับจากเกม Call of Duty เนี่ยถือว่าเป็นผลตอบรับที่โอเคมากๆเลย แล้วก็ มีคน อยากจะดูการลงคลิปอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่า อยากชมการเล่นเกมแล้วก็จะดูเทคนิคการเล่นนะครับไอตัวผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าก็พอยิงได้เนาะวันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจนะครับ จะเล่นในโหมดจัดอันดับนะครับ หรือลงแรงนะครับ เล่นในโหมดจัดอันดับเนี่ย2เกมนะครับ จะต้องได้ MVP หรือติด1ใน3อันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยครับ เอาละครับมาเริ่มเลยนะครับ ผมจะเล่นเพียงแค่2เกมเท่านั้นเนาะในคลิปของวันนี้เนาะก็จะมายิงไก่นะครับ มาดูว่า จะมีไก่กี่ตัวให้เรายิงนะครับไปครับเริ่มเลยฮะ ส่วนเพื่อนคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเล่นกับผมนะครับ ก็ ทิ้ง ID เกมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแอดไปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆเรามาหาเวลาร่วมเล่นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็รอเพื่อน1คนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปืนกลเบานะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดปืนกลหนักเลย มัน ไม่ค่อยชินมือครับ โอเคอะ เริ่มละ ผมจะมาเริ่มที่ปืนกลเบานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ฝั่งสีน้ำเงินเนาะ ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้เราจะต้องคิวได้ทั้งหมด50ตัวนะครับของทีมเรา ไปครับผมลุยครับเพื่อน ผมว่าผมมาตัวแรกผมน่าจะโดนแน่ๆเลย ดูจากสภาพนั่นไงผมเจอละ สวยครับ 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 สวย โอ้ยโดน โดน โดน หมอบฮิวเรียกก่อน เดี๋ยวต้องมีคนมาแน่นอน ไม่ต้องห่วง นั่นไงบนหลังคา แตกไหม หืม นายครับ สไน ผมว่าผมจะเปลี่ยนสไนบ้างแล้ว เพราะว่า มีคนเล่นสไนเนาะ มันจะแบบว่าเอาเปรียบกันมากเกินไป แต่นะครับ อยู่นี้ โอเค สวย แต่ถ้าเราเล่นในโหมดสไนเนี่ย เกมนี้เราจะไม่ค่อยได้คิวนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลย โหแย่ละ อย่างแรกเลยคือด่านมันเป็นด่านที่ระยะใกล้เนาะ แต่ว่า เพื่อความชนะ เพื่อการชนะของทีมครับ เพราะว่า ทีมเนี่ยไม่มีสไน ในทีมเลยเนาะ เอ้า ผมวางอะไรอย่างนั้นน่ะ เอาละ เอาละครับ เอาละ สวย ไม่สวยละ ไม่เป็นไรครับแก้มือได้แก้มือได้ทีมเรายังนำอยู่ 14-11 นำอยู่ตอนนี้ 15-12 แล้ว นำอยู่3ตัวครับถือว่าเอ้าโดนเพื่อนล้าดเชเล็กล้านเลยเพื่อนมันยิงอยู่ก่อนอยู่แล้ว อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เนี่ยข้อเสียของทีมเราคือทีมเราไม่มีสไนครับแต่ว่าถ้าเราใช้สไนก็จะ มีโอกาสที่จะโดนคนอื่นเขาเก็บเยอะๆพอสมควร เอ้าอะไรเฮ้ย อะไรของผมเนี่ย เอ้าอะไรของผมเนี่ยวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับผม มือไม่ขึ้นครับขอโทษทีนะ แตกเพราะเพื่อนแตกเพราะผมมันอ่ะ สวย หัวต้องมีคนมาข้างหลังเอาปะ คิดเหมือนผมไหม นั่นไงผมว่าผมว่าแล้วอุ้ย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  มีดแล้วกันมาดวลมีดกัน สวย เนี่ยเจ็บมีดผมไม่ธรรมดาใช่ปะล่ะ บอกแล้ว ปิดล็อกเอ้า ก็จะปิดช่องประตู อดเกรียนเลย ตายแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง โดนไฟไหม้อยู่ไหนอย่าขึ้นอีก แต่ก็แปลกนะครับทีมเรานี่ไม่มีใครนะมีผมตัวเดียวแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้โทษเพื่อนนะครับ ยิงอะไรกันอะ อย่าละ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  อย่าละอย่าแล้ว เอ้า เอ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย อีก11ตัว ดูหลังเลยนะจริงๆ อย่า ผมมา Giant Hunter โดนไหมมันต้องมีโดนสักตัวจริงๆโดนเถอะสวย ไม่มีผมอะไรครับเราต้องไปเก็บตรงนู้นแล้วเพราะว่าไม่มีใครมา ผมไปเล่นตรงนี้ดีกว่า สวย อีก2ตัวอีก3ตัวเท่านั้น สวย2ตัว ยิงอะไรกันอ่ะผมยังไม่เห็นใครเลยเอาจริงปะ ให้เพื่อนเก็บอะดูทรงว่าเพื่อนได้เก็บแล้วล่ะ โอ้ผมว่าผมอาจจะเก็บก็ได้นะ มีดเลยแล้วกัน มามีดมา เอ้าโธ่ โอเคครับก็จบสกอร์ไปที่50-44นะครับ นำไป16ตัวเนาะ ปืนนิ่งมากครับผมยังชอบเลย โอเคครับเราอยู่ที่อันดับ1นะครับ MVP อันดับ1เนาะ โอเค แรงขึ้นแล้ว สกอร์จบไปที่18ตัวนะครับเรายิงไปทั้งหมด18ตัวเนาะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะจบไปแค่เกมเดียวแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเล่น2เกมเนี่ยเดี๋ยวเวลามันจะกินเวลาไปเยอะเนาะ เอาแค่เกมเดียวพอวันนี้ก็ดันแรงไปได้1แรงแล้วก็จบเกมไปทั้งหมด18ตัวนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมเล่นเกมด้วยกันนะครับก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะลงในโหมดซอมบี้นะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นก็อยากเล่นด้วยกันก็ทิ้ง ID ในเกมไว้นะครับผมจะแอดไปเนาะ โอเคครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ดึกมากแล้วเที่ยงคืนแล้ว สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ